จะไปเที่ยวนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นแบบ first trip ของเด็กๆ แล้วก็เป็น first trip ของมามีแล้วก็ป๊าป๊าด้วย คนที่จอยน่าจะเป็นคนนี้ คือจริง ๆ มันไกลนะทุกคน แต่ว่าเราเดินมาได้เท่านี้เราก็พอแล้ว ไม่ไหว เดินต่อไม่ไหวขาสั่น ทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันในรถนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะไปไหนป๊าป๊า
ไปอยุธยา
ใช่แล้วเราจะไปอยุธยาเราจะไปเที่ยวนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นแบบ first trip ของเด็กๆ แล้วก็เป็น first trip ของมามีแล้วก็ป๊าป๊าด้วยที่ไปกันแค่สี่คนนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเด็กๆหลับหรือเปล่าหนุ่มน้อยท่านนี้ไม่หลับเลยนะคะพี่ฟอส พร้อมเที่ยวไหมลูก ไหนโชว์เสื้อสิ โชว์ชุดสิไปเที่ยวสวนสัตว์ก็ต้องใส่ลาย animal พี่ซิลพร้อมไหมลูกพร้อมไหมครับไปเที่ยวสวนสัตว์ก็ต้องใส่ลาย animal เหมือนกัน แต่ว่าคนละสีเนาะโอเคนะทุกคนหลังจากที่ขับมาสักพักก็คือป๊าป๊าขับมือเดียวเลยนะป๊าป๊าเหนื่อยไหม
นบ
ไม่เหนื่อยเลยป๊าป๊าเก่งมากทุกคนป๊าป๊าขับมาคนเดียวแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าสิ่งที่ควรติดรถนะทุกคนก็คือกระดาษเปียกเพราะอะไรรู้ไหม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อมีน้ำในรถทำไมรู้ไหมทุกคน เพราะว่าเราทำน้ำหกใช่ไหมการที่มีกระดาษเปียกในรถเรารีบเช็ดนะมันจะดีมาก เพราะว่ารถมันจะเหนียว มันจะไม่เหนียวขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ที่ทำน้ำจิ้มปลาหมึกหกอะทุกคน แล้วก็คือเราเช็ดไม่ทันใช่ไหมอื้อหือหึ่มรถป๊าป๊าตอนนั้นเราหึ่มรถกันประมาณนานเท่าไหร่
ประมาณเกือบสัปดาห์หนึ่ง
ประมาณเกือบสัปดาห์ทุกคนขึ้นมามีแต่กลิ่นน้ำจิ้มปลาหมึกนะทำหิวกันตลอดทางเลย ก็อย่าลืมนะกระดาษทิชชู่เปียกเป็นสิ่งสำคัญมากๆมีเด็กก็สำคัญนะทุกคนเพราะว่าเผื่อคุณลูกอื้อหรือว่าพูพูพีพีอ่ะต้องใช้หมดนะ ถึงแล้วรถเยอะมากเลย ทางที่เข้ามาศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะทุกคนต้องระวังมากๆ เพราะว่ามันเป็นแบบเลนเดียวสวนกันนะ อย่าขับเร็วนะ แล้วก็ที่จอดเนี่ยวันนี้เราได้มาจอดฝั่งตรงข้ามนะทุกคน เพราะว่าในสวนสัตว์น่าจะแบบรถเยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแล้วนะทุกคนแล้วนี่ก็คือค่าตั๋วคนละหนึ่งร้อยบาท ส่วนเด็กๆทั้งสองคนก็คือเข้าฟรีนะ เพราะว่าสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนี่ นี่ คนเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวกันในนี้นะทุกคนถ้วยละห้าสิบบาท แล้วก็น้ำแข็งเปล่าห้าบาท อยู่ตรงโซนสิงโตเลยนี่บรรยากาศข้างใน คือจะบอกว่าร้อนมาก แต่ว่ามันมีรถม้าให้นั่งด้วยนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้นั่งเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรามีรถเข็น รถเข็นเลย แล้วก็ item อย่าลืมนะ พัดลมไม่งั้นคือ ทุกคนเอ้ย หัวเปียก ตอนนี้บ่ายสามละ สิงโตขาวนะทุกคนมีหลายตัวมาก แล้วก็แบบดูหุ่นดีด้วย นี่ วันนี้เสือ พี่เสือนอนหลับอยู่ น้องเสืออยู่ตรงนี้ เสืออีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้
พาฉันมาดูลิง
ลิงจักจักก็มันรักจริงๆ
ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย
ควายถึงงิดก็มันคิดถึงไง
ทำไมถึงพาฉันมาดูช้าง
ช้างเธอหมอก็เพราะชอบเธอมั้ง
ทำไมถึงพาฉันมา
มีนกเรีย ว้าพี่นก ตอนนี้พาสองคนมาดูฮิปโปโปเตมัส ป๊าป๊า กำลังตากแดดอยู่นะทุกคนแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่ร่มทุกคนนี่คือบ่อจระเข้นะจระเข้เยอะมากแบบแค่เป็นร้อยตัวน่ากลัวมากน่ากลัวแบบน่ากลัวสุด อย่าได้อุ้มลูกยืนมองเลยนะ คือจริงๆมันไกลนะทุกคนแต่ว่าเราเดินมาได้เท่านี้เราก็พอแล้วไม่ไหวเดินต่อไม่ไหวขาสั่นแล้วเมื่อกี้สองตัวเอาเข่าชนกันเห็นไหมทุกคนอยู่คนละกรงนะแต่เอาเข่าชนกันน่าจะเป็นตัวผู้แน่นอน นี่คือเนื้อทรายกำลังลอกคราบเลยนะทุกคนเห็นคราบมันไหมเห็นคราบมันไหม ทรายนะทุกคนแล้วก็ โซนม้า มีไก่ด้วย อากุมามาทาทา อากุมามาทาทา ดู และดูสองคนนี้ คนที่จอยน่าจะเป็นคนนี้พลังเด็กๆก่อนกลับบ้านนะทุกคน โดยป๊าป๊าเนี่ยได้ของเล่นกันไปด้วยมีลิงสองตัวปืนสองอัน ทุกคนสภาพตอนนี้ก็คือมีความแบบว่ายุ่งเหยิงมากๆเลยแล้วก็เด็กๆเด็กๆเด็กๆไม่ร้องนะลูกตอนนี้ก็คือออกมาจากสวนสัตว์แล้วนะทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่ตลาดเกษตรนะคะนี่ก็คือกำลังรอป๊าป๊าอยู่ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกซื้อหอยนะทุกคนถ้าสมมติว่าใครมาศรีอยุธยาไลออนปาร์คใช่ไหมและถ้าเกิดว่าหิวหรือว่าอยากจะซื้อพวกกุ้งแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่ตลาดเกษตรได้เลยนะโอเคเราก็จะพูดไปแล้วก็ดูพี่ฟอสไปด้วยนะลูก ร้องทำไมอะครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวต้องไปดูเด็กๆแล้วอย่าลืมนะคุ้มมากๆเลยหนึ่งร้อยบาทศรีอยุธยาไลออนปาร์คดูสัตว์ได้ดีมากๆเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเพจแม่บ้านสายติสท์ด้วยนะบ๊ายบายไปดูลูกก่อนนะ